สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวนักเตะไอคอนนะครับ มาในนามการ์ดนานาชาตินะครับ Brehme นะครับ เป็นนักเตะประเทศเยอรมนีนะครับ จะมีค่าพลังอยู่ที่ 107 นะครับ มาในตำแหน่ง LWB นะครับ หรือ Back Full นะครับ แบ็กเติมนะครับ ไม่ใช่แบบแบ็กแบบสายรับนะครับ เหมือน LB นะครับ คุณสมบัติก็จะมีดังต่อไปนี้นะครับ การเร่งความเร็วอยู่ที่ 124 การทำประตูอยู่ที่ 72 การยิงลูกไกลอยู่ที่ 121 ลูกโทษอยู่ที่ 125 การส่งลูกใกล้อยู่ที่ 110 การมองอยู่ที่ 118 เส้นโค้งอยู่ที่ 127 การเลี้ยงลูกอยู่ที่ 113 ความว่องไวอยู่ที่ 109 สมดุลอยู่ที่ 113 การยืนแบบแท็กเกิลอยู่ที่ 123 การรับรู้อยู่ที่ 125 ความแข็งแรงอยู่ที่ 118 กระโดดอยู่ที่ 112 นะครับ ความไวในการวิ่งนะครับอยู่ที่ 123 พลังในการยิงอยู่ที่ 129 การควบคุมตำแหน่งอยู่ที่ 88 ลูกวอลเลย์อยู่ที่ 89 การส่งลูกไกลอยู่ที่ 123 การเปิดบอลอยู่ที่ 134 ฟรีคิกอยู่ที่ 97 การควบคุมบอลอยู่ที่ 122 ปฏิกิริยาอยู่ที่ 123 การประกบอยู่ที่ 123 การสไลด์แบบแท็กเกิลอยู่ที่ 117 การโหม่งอยู่ที่ 102 และความก้าวร้าวอยู่ที่ 116 นะครับ คุณสมบัติข้างในนะครับ ความสูงอยู่ที่ 176 เซนติเมตรนะครับ น้ำหนักอยู่ที่ 77 กิโลกรัมนะครับ ความขยันในเกมบุกอยู่ในระดับกลางนะครับ ความขยันในเกมตั้งรับอยู่ในระดับกลางครับกำหนดท่าสกิลนะครับคือรูเล็ตนะครับ การฉลองนะครับคุกเข่าแล้วชี้ขึ้นฟ้านะครับ แล้วก็ คุณสมบัติข้างในคือพยายามเตะลูกขวางนะครับ หรือสนามก่อนนะครับ คุณสมบัติอีกอันคือยิงลูกปั่นโค้งนะครับ สกิลที่ boost นะครับก็จะมีดังนี้นะครับ ก็คือเราจะ boost สมดุลนะครับ โบนัสตำแหน่งที่จะได้ก็จะมี LWB นะครับรับ 100%แล้วก็ LB LM RWB นะครับลดลงมา 2 LW CB RB นะครับลดลงมา 3 นะครับโอ้ตัวนี้เล่นเกมบุกได้ด้วย สกิลที่ boost ข้างในนะครับก็จะมี การเลี้ยงลูก ความเร็วในการวิ่ง ความสมดุล การแท็กเกิลแบบยืน การเปิดบอลนะครับ ประวัติของนักเตะนะครับก็จะมีดังนี้นะครับ การ์ดนะครับจะเป็นการ์ดนานาชาตินะครับ เป็นนักเตะประเทศเยอรมนีนะครับ แล้วก็จะเป็นการ์ดไอคอนนะครับ ส่วนสโมสรที่แกเคยค้าแข้งนะครับ เราสามารถเอาไป full team ได้ก็จะมีดังนี้นะครับ ก็จะมี HSV แล้วก็ Hertha FC ไดเซอร์สลาเคิลนะครับบาเยิร์นมิวนิกแล้วก็อินเตอร์นะครับ สโมสรหลักๆก็จะมีแค่นี้นะครับ แล้วก็สามารถ full team ได้นะครับ ส่วน การ์ดของแกจะเป็นการ์ดนานาชาตินะครับ จะเป็น full team ประเทศมากกว่านะครับ เป็นนักเตะที่ถนัดเท้าซ้ายนะครับ แต่ว่าเล่นได้ทั้งซ้ายและขวานะครับ มีค่าพลังอยู่ที่ 10 ขีดนะครับ มีความอึด แล้วก็เป็นนักเตะ4ดาวเล่นสกิลได้เยอะเลย เป็นนักเตะ4ดาวมีความพลิ้วมีความใช้สกิลได้คล่องตัว ส่วนราคานะครับ ตอนนี้อยู่ที่ 79M ถึง 87M นะครับ ราคาค่ากลางอยู่ที่ 84M นะครับ ส่วน เราสามารถ ซื้อได้ราคาต่ำกว่านี้ก็อยู่ที่เขาจะเทตลาดปรับขึ้นขึ้นลงๆแต่ราคาอยู่ประมาณนี้เลยครับ สรุปนะครับนี่คือความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ หรือว่าใครที่มีความคิดเห็นต่างนะครับ ก็สามารถคิดต่างได้นะครับ แต่ว่านี่คือเมื่อผมลองเล่นแล้วนี่คือความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับ ก็จะมี เติมมาจบสกอร์ผมให้8นะครับ เติมเกมรุกผมให้9เติมเกมริมเส้นผมให้9นะครับ เปิดบอลผมให้9แล้วก็ส่งลูกใกล้ผมให้9นะครับ ส่งลูกไกลผมให้8นะครับ ตัวนี้นะครับจะเติมมาจบสกอร์ได้ดีนะครับ แต่ว่านานๆทีจะเห็นเขาเติมขึ้นมานะครับ ส่วนเติมเกมรุกก็คือเติมบ่อยอยู่แล้วเป็นฟูลแบ็กอยู่แล้ว ถ้าใครเล่นตำแหน่งLWB อ่ะเติมบ่อยอยู่แล้ว ส่วนเติมริมเส้นก็คือเขาจะเล่นชิ่งกับปีกขึ้นมาแล้วเล่นบอลโยนเนี้ยเติมมาบ่อยเหมือนกัน ส่วนเปิดบอลนะครับก็จะให้9นะครับ เปิดบอล ไม่ได้ 100% นะครับ ให้ประมาณ 90% แบบ ที่จะสามารถเปิดเข้าหัวแล้วสามารถจบสกอร์ได้เลยเงี้ย ส่วนส่งลูกใกล้นะครับผมให้9นะครับ ส่งดีอยู่ แล้วก็ลูกไกลผมให้8นะครับ ต่อไปนะครับ เกมรับนะครับ เกมรับผมให้8แย่งบอลผมให้9นะครับ แย่งโหม่งครับผมให้7นะครับ ความแข็งแกร่งผมให้10เลยนะครับ ตัวหนา ความไวนะครับผมให้9นะครับ สปีดต้นผมให้8ใช้สกิลผมให้9นะครับ เกมรับนะครับ แกไม่ค่อยเก่งเกมรับ แต่เกมรุกอะแกดีเลย แล้วก็แย่งบอลผมให้9นะครับ เป็นตัวที่แย่งบอลดีนะครับ แล้วก็แย่งโหม่งผมให้7นะครับ ถ้าเราเล่นเขาเนี่ยเอามาเล่น LB นะครับ เขาแบบต้องวิ่งมาแทนตำแหน่งพวก CB อย่างเงี้ย พอโดนลูกเปิดโหม่งอย่างเงี้ย แกจะแย่งโหม่งไม่ค่อยดีก็จะโดนเปิดโหม่งบ่อยนะครับ แล้วก็ความแข็งแกร่งเอาให้10เลย เป็นตัวหนาแข็งแกร่งนะครับ แล้วก็ความไวผมให้9นะครับ จะเห็นแบบผมเติมขึ้นมายิงบ่อยๆนะครับ สปีดต้นให้8นะครับ ก็คือ ใช้สกิลผมให้9นะครับ 3 อันเนี้ยมันจะเขาเรียกอะไรอ่ะ มันจะ balance กันก็คือ สปีดต้นนะไม่ได้ไวมาก ค่อยๆลากขึ้นมาเรื่อยๆ แต่ความไวพอถึงเวลานะครับ ความไวมันจะ9ก็คือ มันจะไว แล้วทีเนี้ยเขาจะตามไม่ทัน แล้วก็สกิลผมให้9คือใช้สกิลหลบกองหลังเขาได้นะครับ หรือว่าหลบกองกลางเขามาได้นะครับ ก็คือเวลาจังหวะที่แบบผมลากตั้งแต่ครึ่งสนามขึ้นมาเงี้ย หรือว่าลากตั้งแต่หน้าโกลเงี้ยขึ้นมายิงก็บ่อยนะครับ หรือว่า จะคล้ายๆแบบว่า ไม่เร็วแล้วก็ไม่ช้าไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับ ตัวเนี้ยลากบอลไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย ส่วน ลูกตั้งเตะนะครับ ผมให้ดี แล้วก็ลูกฟรีคิกนะครับให้อยู่ในระดับกลางนะครับ ลูกตั้งเตะพวกลูกเปิดมุมพวกอะไรเงี้ยผมให้ดี ส่วนความอึดนะครับ 10 ขีดเล่นจนจบเกมได้เลยนะครับ พลังแฝงนะครับ นี่คือความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ ผมว่าเขาเปลี่ยนจากรับเป็นรุกได้ดี แบบโต้กลับเนี่ย ถ้าให้เขากระชากมานี่โอ้โห ผมเคยกระชากแต่หน้าโกลแล้วก็มาหลุดเดี่ยวมายิงมาแล้วครับ จากลูก เปิดมุมของเขาที่แบบเขาทำไม่ได้เงี้ยเราโต้กลับเงี้ยส่วนข้อเสียคือเราจะเสียตำแหน่ง ถ้าเราจบเกมไม่ได้เงี้ยเราอาจจะแบบโดนเขาแบบโต้กลับมาแล้วก็เสียประตูแทน เพราะว่าตัวเขาอะขึ้นไปทำเกมรุกใช่ไหมตำแหน่งเขาก็จะว่างเงี้ยไม่มีตัวมาซ้อน ถึงตัวมาซ้อนไอ้ตัว CB ที่มาซ้อนไอ้ CB ตรงนั้นก็จะหายไปเงี้ยมันทำให้เสียตำแหน่งครับ ช่วงวิเคราะห์แนวทางการเล่นนะครับ ผมแนะนำว่าจับเขาไปเล่น ตามตำแหน่งของเขาดีกว่านะครับ LWB อ่ะเออ ใครที่ชอบเล่นหลัง 5 โอเคเลย ตัวเนี้ยมันจะได้แบบเติมเต็มที่เลย แบบเติมแบบบุกแบบไม่ต้องคิดอะไรไง ถ้าเกิดเราจับเขาไปเล่น LB เงี้ยเขาก็ต้องห่วงเกมรับใช่ไหมล่ะ เพราะมันต้องหลุดตำแหน่ง ถ้าเราจับเขาไปเล่น LWB เงี้ยเขาจะเติมเต็มที่เลยเงี้ยเติมไปเล่นลูกริมเส้นลูกโยนอย่างเงี้ยโยนเปิดโหม่งอะไรเงี้ยเพราะว่าเขาเป็นตัวที่เปิดบอลดี ผมแนะนำนะครับ ให้เขาเล่นตามตำแหน่งนั่นแหละ หรือไม่ก็ถ้าแบบเราชอบแผนเนี้ยเราก็เล่นเอาเขามาจับ LB ก็ได้ไม่ได้เสียหายอะไรแล้วเราก็เห็น LB เติมเก่งเยอะแยะไป แต่ข้อเสียคือ เขาเติมมาเขาจะหลุดตำแหน่ง เขาจะลงไม่ทันแค่นั้นแหละ เพราะว่าเขาไม่มีสปีดต้น สปีดต้นเขาน้อย แต่ว่าความไวเขามีก็จริง แต่ว่าเขาก็ไปเรื่อยๆอะครับ ก็คือจะเป็นตัวที่เติมมายิงบ่อยอย่างเงี้ย เติมมาเล่นลูกริมเส้นแล้วไอ้ทำช่วยเกมให้เพื่อนช่วยปีกอะไรเงี้ยซ้อนปีกบ่อยอย่างเงี้ย ส่วนเล่นเกมรับไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับตัวเนี้ย ลองไป ผมยังไม่เคยลองจับเขาไปเล่นตามตำแหน่งไง ผมเล่นแต่เขาจับแต่เขาเล่น LB ผมก็ว่าโหดแล้วนะ แล้วถ้าเกิดว่าเขาเล่นตามตำแหน่งเขาจะโหดขนาดไหนผมก็ไม่รู้นะครับ ก็อยากแบบเออลองมั่งครับ อยากให้เพื่อนลองมั่ง แต่ว่าผมคือผมขายไปแล้วไง ผมเลยเออไม่ได้จับไปเล่นตำแหน่งนี้ไง ก็เลยจะมาพูดแค่ว่าแนวทางของตำแหน่ง LB อะคือเขาโอเค เล่นได้ดีเลย ขนาดลบลงไป2นะ เขายังเล่นได้ดีขนาดนี้ เออ ถ้าเขาเล่นตำแหน่งจริง ๆ เขาก็น่าจะเล่นได้ดี ส่วนเขาเก่งเรื่องลูกริมเส้นครับ ลูกริมเส้นนะเขาเล่นลูกริมเส้นดีมาก เปิดบอลให้เพื่อนน่ะดี แล้วเป็นตัวที่แบบ โยนบอลแม่นอะแต่ว่าเพื่อนจะจบสกอร์ได้หรือเปล่าไม่รู้นะ แต่โยนผมว่าโยนบอลริมเส้นแม่นมาก แล้วก็ลูกเตะมุมหรือว่าลูกตั้งเตะเนี่ย เป็นตัวที่โยนให้เพื่อนโหม่งดีครับ แต่เกมรุกแกเออแกเหมือนเฉยๆหน่อย แต่แกก็ไปเรื่อยๆได้ครับ ส่วน skill ใช้ skill ได้ดีเลย 4 ดาว ใช้ skill หลบหลีกคู่ต่อสู้ดี แล้วก็สามารถหลบแล้วทำจังหวะมายิงก็เยอะ หลอกคู่ต่อสู้ก็เยอะนะครับ เล่นง่ายครับตัวนี้ ลองไปจับเล่นดูใครสายไอคอนผมแนะนำตัวนี้ห้ามพลาดเลย น่าจะเป็นรองถ้าเกิดว่าจากเล่นตำแหน่งจริงๆของมัน LB ก็น่าจะเป็น โคปะ น่าจะเป็นโคแค่นั้นแหละ เป็นรองแค่โคแค่นั้นในความคิดผมนะ เพราะ LB ตัวเก่งก็เยอะเนี่ยพวกจอห์นนี่เอลบาอย่างเงี้ยแต่ถ้าใครไอคอนนะก็ต้องมีเขานั่นแหละเขากับโคสองตัวนั่นแหละ ถ้าตำแหน่ง LWB ก็เขาโนหนึ่งLB ก็น่าจะเป็นอันดับ2หรืออันดับ3นะแต่ผมให้อันดับ2เลยรองแค่โค เพราะโคน่าจะเติมเกมรุกดีกว่าเพราะมันตำแหน่งของเขาเนี่ย ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็ช่องทางติดตามผมก็จะมี TikTok ลอง Official YouTube ลอง Official แล้วก็เพจลอง Official นะครับ ช่วยกันติดตามด้วยนะครับ แล้วก็เพิ่มยอดวิวยอดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปใหม่ๆนะครับ